พระราชวังเทียนหวง
น่าเกลียด พี่ชาย ข้าได้ยินมาว่า นักบุญจากวังบรรพบุรุษไปเยี่ยมตระกูลกู่อีกครั้ง
โอ้ แล้วไงล่ะ ขาของเธออยู่บนตัวเธอ ข้าจึงควบคุมเธอไม่ได้
คนพวกนี้กำลังทำบ้าอะไรกันอยู่ เหตุใดหญิงสาวศักดิ์สิทธิ์สองคนของห้องโถงบรรพบุรุษของมนุษย์ จึงอยู่ใกล้กับกู่ฉางเกอ และยืนยันว่าพี่ชายของข้าเป็นผู้สืบทอดทักษะปีศาจ ข้ารู้สึกแน่ใจว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้
ปัญหาคือ ข้าไม่เคยพบพวกเขาเลย ทำไมพวกเขาถึง เพียงแค่ลืมมัน เพียงแค่ปล่อยพวกเขาไป
แผนต่อไปของท่านคืออะไรงั้นเหรอพี่ชาย สถาบันอมตะที่แท้จริงกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปที่นั่น
สถาบันอมตะที่แท้จริงงั้นเหรอ หลังจากการปรากฏของเงาหยินสวรรค์ นักรบของสถาบันอมตะจะต้องสังหารสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากเงาหยินสวรรค์ หากเป็นไปได้ ข้าไม่อยากรับความเสี่ยงนี้จริงๆ แต่ก็ไม่อาจปล่อยให้น้องสาวโง่ๆของข้าสงสัยได้ เจ้าพูดถูก เราจำเป็นต้องมองหาโอกาสที่จะกำจัดข้อสงสัยที่เรามีให้ผู้ที่สงสัยข้ารู้สึกถึงพลังของภูเขาเทียนหวงอีกครั้ง
พี่ชาย ตอนนี้ท่านน่าประทับใจมาก ราวกับว่าเจ้าชายผู้พิชิตพันลี้กลับมาแล้ว
หยินเหม่ เจ้าจะไปไหม
ท่านป้า อืม ท่านอาจารย์เขายุ่งตลอดเวลาหรือเปล่า เขามักจะหายตัวไปแบบนี้และปกปิดตัวเอง ด้วยข้ออ้างที่ยุ่งอยู่กับการฝึกฝน แต่สำหรับข้า ข้าไม่เชื่อเขา ตอนนี้เขากำลังนั่งคิดวิธี ที่จะเริ่มวางแผนต่อสู้กับผู้อื่นแน่ๆ เป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์เป็นคนดี ข้าและท่านย่าได้รับการช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ เขายังช่วยทั้งอาณาจักรเทียนเฉินด้วย เขาเป็นผู้ชายที่ดูเย็นชา แต่ก็มีจิตใจที่ดี
เหยาเหยา
ท่านอาจารย์
เป็นยังไงบ้าง เจ้าคุ้นเคยกับที่นี่แล้วหรือยัง มีคนไร้เดียงสารังแกเจ้าบ้างไหม
ข้าคุ้นเคยกับมันแล้ว และป้าเซียนเอ๋อ ก็ใจดีกับข้ามาก ให้ตายเถอะ เจ้ามันใจแคบมาก ไม่สนใจข้าเลย ทำไมท่านอาจารย์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้
เจ้าไม่คิดถึงข้าเหรอ
เฮ้ เจ้าไม่เห็นข้าเหรอ ทำไมเจ้าถึงเมินข้าล่ะ
โอ้ เจ้าอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเพียงสาวรับใช้ที่เล่นกับเหยาเหยา
สาวรับใช้งั้นเหรอ กู่ฉางเกอ ข้าจะต่อสู้กับเจ้า ท่านป้าเซียนเอ๋อ ใจเย็นๆ
เจ้าอยากจะถูกทุบตีอีกครั้งงั้นเหรอ อยากจะถูกเตะอีกครั้งไหม
ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะใคร อย่าดูถูกคนอื่น
ลืมความเจ็บปวดหลังจากที่บาดแผลหายดีแล้ว เหยาเหยาก็ดูให้ดี ใครที่ไม่เชื่อฟัง จะถูกโจมตีเช่นนี้
ต้า
การเคลื่อนไหวนี้เรียกว่า การตีสุนัขเพื่อกินกระท่อม โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ดูเหมือนว่าทักษะของเจ้าจะลดลง ข้าจำได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่ข้าต่อสู้กับเจ้า เจ้าจะเคลื่อนไหวดีกว่านี้นะ
นี่เจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า วันนี้ ข้าจะทุบตีเจ้าให้จมดินแน่นอน และเจ้าจะไม่สามารถคลานออกไปได้ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ของข้าสอน รูปแบบเรือนจำมังกร
โอ้ แค่ทักษะเล็กๆน้อยๆ นั่นดูเหมือนเกมของเด็กเลย เจ้าต้องเรียนรู้สิ่งนี้จากตาเท่านั้นมันไม่ง่ายเลยจริงๆ และวิธีการที่พวกเขาสอนเซียนเออร์ ก็เพียงพอแล้วที่จะเอาชนะเด็กธรรมดาจากโชคชะตาได้
บวกกับเทคนิคการขยายกำลัง ที่อาจารย์คนที่สี่ของข้าสอน ข้าจะดูซิว่า เจ้าจะทำอย่างไรกับสิ่งนี้ นี่คือรูปแบบมังกรเรือนจำแห่งสวรรค์ เจ้าคิดอย่างไร ท่านป้าเซียนเอ๋อ ทรงพลังอย่างยิ่ง ดูสิ กู่ฉางเกอ ตอนนี้ข้าสามารถยืนอยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องการการปกป้องจากเจ้าอีกต่อไป ต้า
เฮ้ย แสดงแล้วแต่มันไม่มีประโยชน์ ระฆังนี้ก็พอแล้ว
ตะ เจ้า
เจ้าเห็นไหมเหยาเหยา นี่คือผลที่ตามมาของผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม
อืม เหยาเหยาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อาจารย์ได้ปรึกษากับผู้อาวุโสหลายคน แต่ยังไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ที่เจ้าเคยพบ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล จะต้องมีวิธีค้นหาสาเหตุ
ท่านอาจารย์ยุ่งกับเรื่องนี้มาหลายวันแล้วงั้นเหรอ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของท่านอาจารย์
นี่ไม่ใช่เรื่องยาก แค่เชื่อข้า แล้วข้าจะหาทางแก้ไขได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ดีเลย จนกว่าจะถึงตอนนั้น ข้าจะพยายามหาวิธีใหม่ๆ เพื่อช่วยท่านอาจารย์ เหยาเหยามีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ท่านป้าเซียนเอ๋อ เหยาเหยาไม่สามารถฝึกฝนได้ ด้วยเหตุนี้ ท่านอาจารย์จึงคิดหาวิธีที่จะช่วยข้าแก้ปัญหานี้
นี่คือหน้าที่ของข้า ในฐานะอาจารย์ของเจ้า สำหรับตอนนี้ แค่ฟังและใช้ชีวิตวัยเด็กของเจ้าอย่างที่ควรจะเป็น และปล่อยให้ที่เหลือ เป็นหน้าที่ของข้า
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าไม่รู้สึกพลังใดๆจากเหยาเหยา กู่ฉางเกอ เจ้าจะพาเหยาเหยาไปที่ซานตงกับข้าไหม ที่นั่นมีปรมาจารย์เก่งๆอยู่ที่นั่น ด้วยทักษะอันกว้างขวาง และความรู้อันกว้างขวาง พวกเขาอาจหาวิธีแก้ปัญหาให้เหยาเหยาได้
ซานตงงั้นหรือ
ใช่แล้ว ข้าถูกเลี้ยงดูมา ได้รับการเลี้ยงดู และซ่อนตัวอยู่ที่นั่น
หมู่บ้านพีชในดินแดนที่ถูกทิ้งร้าง โดยนักพรตอมตะ ปรมาจารย์ลึกลับและต้นพีชลึกลับของเจ้า อยู่ที่ไหน
ดูเหมือนเจ้าจะรู้จักสินะ ใช่แล้ว ในสถานที่นั้น มีปรมาจารย์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ผู้ชายปากแข็งแต่ใจอ่อน เจ้าคอยดูข้ามาตลอดเลยเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้ายังห่วงใยข้าอยู่
เจ้ากำลังคิดมากเกินไป ข้าแค่กังวลว่าเจ้ากำลังวางแผนแก้แค้น ดังนั้นข้าจะจับตาดูเจ้าอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เจ้าจะทำ
เหยาเหยา เจ้าสารเลวตัวนี้ ป่วยเป็นโรคจิตเภท อย่าเรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ พูดสิ่งหนึ่งแต่มีความหมายอีกอย่างหนึ่ง
สมัยนี้ไม่มีใครเขาเชื่อความจริงกันหรอกนะ
ครอบครัววังอมตะ
เจ้ากำลังบอกว่าเจียงชูชูมาเยี่ยมกู่ฉางเกออีกครั้งงั้นเหรอ ดูเหมือนเธอจะไม่ทำอะไรเลย ข้ามักรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่เสมอ
ตระกูลไทคูเย่ คราวนี้ ด้วยการตั้งสถาบันการศึกษาอมตะที่แท้จริง ตามส่วนต่างๆจะถูกสร้างขึ้นโดยมหาอำนาจมากมาย ด้วยพรสวรรค์ของพี่กู่ เขาจะได้รับตำแหน่งในสถาบันการศึกษาอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะไปหาเขาเพื่อสอบถามเรื่องนี้
อาจจะเป็นเจ้าชายแห่งภูเขาเทียนหวงที่เป็นผู้ชนะ เป็นไปได้หรือไม่
เป็นไปไม่ได้ เขาไม่เคยออกจากภูเขาเทียนหวง และพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ ก็อยู่ห่างจากภูเขาเทียนหวงเช่นกัน
นั่นอาจจะเป็นวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของเขา
อาจจะเป็นไปได้ ปัญหานี้ต้องใช้ความระมัดระวัง
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อ ถ้าข้าไม่ได้เห็นมันด้วยตาของข้าเอง คงไม่เชื่อเลย
การกลืนกินแก่นแท้ของซากศพโบราณ เพื่อปรับปรุงการขัดเกลา วิธีการแปลกๆแบบนี้ มันคือทักษะปีศาจอย่างแน่นอน
นี่คือ
นั่นใคร
น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเห็นใบหน้าของเขาได้ชัดเจนก่อนที่เขาจะวิ่งออกไป คงจะดีกว่านี้ถ้าพี่กู่อยู่ที่นี่ในเวลานั้น
ใช่ ดินแดนเบื้องบนเริ่มวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ ปีศาจและสัตว์ประหลาดทุกชนิดกำลังปรากฏตัวขึ้น เราต้องการที่ขู่เพื่อเป็นรากฐานหลักในการแก้ปัญหายุ่งเหยิงทั้งหมดนี้ หลิวลี่ ปัญหานี้ไม่ควรเปิดเผยต่อสาธารณะ จนกว่าจะมีการชี้แจงให้ชัดเจน อย่างไรก็ตาม ทายาทผู้สืบทอดทักษะปีศาจนั่น น่ากลัวเกินไป และไม่มีใครคาดเดาได้
ออกเดินทางและมุ่งหน้าสู่ซานตง